สวัสดีครับ วันนี้ก็ได้นำพระสมเด็จบางขุนพรหมพิมพ์ฐานคู่นะครับ องค์นี้ก็ถือว่าเป็นสภาพพระอยู่ในเกณฑ์สวยนะครับ เราจะสังเกตว่าพระสมเด็จบางขุนพรหมพิมพ์ฐานคู่เนี่ย ฐาน แต่ละฐานเนี่ย มันจะมีฐานหลักกับฐานรองนะครับ ฐานหลักก็คือเส้นฐานที่เป็นเส้นหลัก ฐานรองก็คือเส้นแซมนะครับ จะมีขนาดใกล้เคียงกันนะครับ ถึงเรียกว่าเป็นพระสมเด็จบางขุนพรหมพิมพ์ฐานคู่ ซึ่งจะแตกต่างจากสมเด็จบางขุนพรหมพิมพ์ฐานแซมนะครับ ฐานแซมเนี่ยฐานหลักกับฐานรองเนี่ย จะมีขนาดที่แตกต่างกัน ฐานหลักจะเป็นเส้นโต ฐานรองก็จะเป็นเส้นเล็กนะครับ ดังนั้นวิธีแยก ฐานแซมกับฐานคู่เราสามารถพิจารณาจากตรงนี้ได้นะครับ ก็เป็นเกร็ดความรู้เล็กๆน้อยๆนะครับ ที่นำมาแบ่งปันให้เพื่อนๆได้สังเกตกันนะครับ ประกอบการพิจารณา ในการแยกพิมพ์พระนะครับ ก็วันนี้ก็นำเสนอเพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณมากๆครับผม